โดง เสร็จยังลูกเดี๋ยวไม่ทันซ้อมหรอก
พร้อมนานแล้วพ่อ
เอ้าแล้วก็ไม่บอก <laughs> ไปนั่งดีๆนะรถมันแรง
โหพ่อสุดยอดอะเขาแซงแล้วนั่นน่ะ โอ้โห นี่แหละครับพ่อผม พ่อที่พยายามพยายามไปให้ทันส่งผมซ้อมบอลทุกวัน
หายากนะเนี่ย
พ่อมีเพื่อนเยอะช่างคุยมีน้ำใจกับเขาไปทั่ว
วิ่งให้แข็งแรงหน่อย เฮ้ยดง ถ้าเองยังมาสายอย่างเงี้ยอย่าหวังเลยว่านัดหน้าจะได้เป็นตัวจริงไป
พ่อพ่อ
หืม
โค้ชบอกว่าวันนี้ จะมีแมวมองจากต่างประเทศมาดูทีมผมด้วยแหละพ่อ
จริงดิ
ครับ
โอ้โห อย่างนี้ต่อไปพ่อต้องเรียกแกว่า โรนัลโดแล้วทีเนี้ย
โอ้ พ่อว่า โรนัลโดไงเราโรนัลโด ใครเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ไอ้ ยางแตก เดี๋ยวพ่อเป็นยางแป๊บนึง
อีกแล้วพ่อ โอ้ย ไม่ทันแล้วพ่อโด่งไปก่อนนะ
เออเดี๋ยวพ่อตามไป
ไปเลยไปเลยครับ โอ้โห ไปลง สำรอง ขึ้นมาดิเซตเกมก่อนดิขึ้นมาแล้วมาเซตดิเรามาเซตเกมก่อนมาตัวตัวย้ายใจดิมาตัวตัวไว้ดิแพ็คนี่เขาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอเคเราได้เราได้เอาให้ลงลงค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาเฮ้ย
วันนี้เล่นดีแล้ว เชื่อพ่อดิ
ไงดง วันนี้ ยิงไม่ได้สักลูกเลยสิเรา เฮ้ยเดี๋ยวซิ มีคนเขาอยากจะคุยด้วย
Congratulations.
เขาส่งทีมงานมาดูฟอร์มการเล่นของโด่งหลายวันแล้วครับแล้วเขาก็ชื่นชอบในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่โด่งเล่นเพราะโด่งเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ทุ่มเทเพื่อทีมเขาก็เลยอยากจะชวนโด่ง ไปลองทดสอบฝีเท้าที่อังกฤษ
เย้
คุณพ่อว่าไงครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ทางสโมสรที่นู่นจะเป็นผู้ดูแลเกือบทั้งหมดแต่คุณพ่อเองก็ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายส่วนตัวของโด่งเองไว้เหมือนกันผมว่าน่าจะสักแสนกว่าบาทครับ
เอ็งพอจะมีทางไหนได้บ้างวะ
เอาเอ็งมีรถนี่ ก็ขายไปสิวะ
รถเหรอ รถค่ามันก็ตั้งหลายปีแล้วนะ มันจะได้สักกี่บาทเชียววะ
พ่อเคยบอกว่ารถคันนี้เป็นรถคันแรกที่พ่อหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของพ่อ พ่อเลยรักมันมาก เผลอๆ
เฮ้ย
จะรักมันมากกว่าผมอีกมั้ง ผมชักไม่แน่ใจแล้วสิ พ่อพ่อ โด่งมาคิดคิดดูแล้วนะ ไม่ต้องไปแล้วเมืองนอกอะเล่นมันกับเพื่อนที่นี่แหละสนุกกว่าเยอะ ไปที่นู่นน่ะเหงาแย่เลย แล้วความฝันของผมที่จะได้ไปเตะบอลที่เมืองนอก ก็บินผ่านไป พ่อ กระเป๋าใครอะพ่อ
อ้าว ไปเมืองนอก ไม่ต้องใช้กระเป๋าหรือไง
พ่อ รถพ่อ พ่อรถไปขายพ่อจงเลยเหรอ
ถึงแม้ความฝันเราจะบินไปแล้ว แต่เราก็บินตามไปได้นี่
พ่อ
พี่ครับ ยางป่าเสร็จแล้วนะครับพี่
ใจมาก
พ่อ
ใครบอกว่าพ่อขายรถล่ะ พ่อไปแลกมาต่างหาก
แลกเหรอพ่อ
ในบางครั้งการที่คุณต้องแลกบางสิ่ง มันอาจจะเป็นการแลกที่คุ้มค่าที่สุดของคุณก็ได้
โดง อยู่ที่โน่นไม่มีคนคอยรับคอยส่ง ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
ครับพ่อ พ่อด้วยนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเส้นทางข้างหน้าจะยากลำบากแค่ไหน แต่วันนี้ผมมีพ่อ พ่อที่คอยดูแลผม และพร้อมแลกทุกอย่างเพื่อความฝันของผม
สินเชื่อธนาชาติรถแลกเงิน รับเงินสด รถยังมีขับ จากธนาคารธนาชาติ